สวัสดีครับพบกับช่อง Infinity Toy วันนี้ผมจะมาโชว์ของที่เก็บไว้นะครับ ที่แบบยังไม่แกะก็คือของดองแล้วก็ของที่ซื้อมาใหม่นะครับ ก็ จะบอกเลยว่าของที่มาจาก Gundam Base อันนี้เนี่ยคือเป็น ของที่ไปซื้อมาจากสยามเซ็นเตอร์นะครับ ตอนที่ผมแวะไปกรุงเทพผมก็ไป เดินที่เดอะ Gundam Base มานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าแบบ ไปซื้อ อันนี้มาเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวโชว์อันที่อันหลังเลยนะอันนี้ก็ไปซื้อมาจากเมกาพลาซ่าเป็น แซด ดี Toy อุลตร้าแมนสูตรแจ็ค ส่วนของพวกนี้ก็แบบสั่งมานะครับสั่งมา สั่งมาแล้วก็แบบเก็บไว้ดองไว้ อ่ะตัวมาดูตัวแรกตัวแรกก็เป็น เอส ดี ดับเบิลยู Heroes เอ่อ Robin Hood Gundam Age ทู นะครับ ก็เป็นตัวที่แบบยิงธนูเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนโหมดได้เปลี่ยนโหมดเป็นแบบใช้ใช้โหมดโจมตีได้นะครับ เท่ ดูของข้างใน มีชิ้นส่วนพัดใส่ให้ด้วยนะ สวยนะตัวนี้สวย มันกล่องหนาด้วยมันกล่องหนาชิ้นส่วนมันค่อนข้างใหญ่ ตัวเนี้ย แล้วก็ตัวต่อไปดู ซีก๊อกของชาของท่านชาสวยสวยสีโคตรสวยเลยตัวเนี้ยแต่ว่ามันราคาถูกไปหน่อยแล้วก็รายละเอียดน้อยนะครับ ราคาไม่แพงนะราคาสองร้อยกว่าบาทเองสองร้อยกว่าบาทสามร้อย สองร้อยราคาถูกนะ ซึ่งสีเนี่ยสีสวยนะสีเป็นสีแบบแดงแบบ แดงนี่แหละแบบแดงแบบเหมือน เอ็ม จี เลยสีดำแดงสีขาวสี สีหลักมันก็จะมีประมาณนี้สีดำแดงนะ ตัวสีก๊อก ซึ่งลูกตามันขยับไม่ได้นะมันเป็นสติกเกอร์ลูกตาก็ต้องแบบเลือกเอาว่าแบบจะแปะตรงไหนนะลูกตามันนะ อ่าตัวต่อไป ตัวนี้ก็เอ่อ อืมดีไซน์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ลา gundam นะครับ จากภาคพระเอกภาค Build Metaverse ก็ หุ่นในซีรีส์นี้เนี่ยส่วนใหญ่แม่งเท่หมด <laughs> แต่ยกเว้นอันนี้ อันนี้มันอ่ามันเขาอยากให้แบบมันเปิดกว้างเรื่อง เอนจิเกต กับ ปู่มั้งเขาก็เลยแบบเอาปู่มาโมนะครับ ซึ่ง ปู่เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะแบบโมได้เท่กว่านี้นะอืม เพราะบางคน ปู่ ปู่เขาเคยเอามาทำหลายครั้งแล้วมันก็โมสวยกว่าแต่อันนี้มัน โมไม่เท่เอาซะเลยไม่ค่อยเข้า อ่าจากภาค Build Metaverse ซึ่งภาคนี้เนี่ยก็คือเขาจะแบบ เอ่อออกมาเพื่อ เฉลิมฉลองครบรอบอ่ากี่ปีนะผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่ว่า มันครบรอบก็เลยเขาก็เลยทำอนิเมะแอนิเมชันอันนี้ออกมาสามตอนนะครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมพระเอกของภาคบิวเก่าๆเนี่ยมาไม่ว่าจะเป็น Build Fighter Build Driver Driver Re-Rise หรือว่าแบบบิวอย่างอื่นอะไรก็แบบมากันหมดเลยนะครับ ซึ่งแบบ service เซอร์ service เพื่อแบบ service แฟนๆกันพานะครับ พระเอกกลับมานะครับ เป็นสุดตัวศูนย์หนึ่ง พระเอกพระเอก จริงๆตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกครับ แต่แค่แบบตังเหลือแล้วเห็นมันราคามันถูกก็เลยแบบสั่งสั่งมา ไม่ใช่สั่งมานะซื้อมาจากร้านใน ร้านในร้านในซื้อมาจากร้าน gundam นะ ต่อไปก็ Educate เหมือนกัน Educate ตัวนี้สวยกว่า สวยกว่าลา gundam เพราะตัวใหญ่กว่าด้วยตัวนี้ เป็น New Gundam Educate อาร์ เอ็กซ์ ขีดเก้าสาม อ่า มันก็ประกอบง่ายนะครับ จุดเด่นของ Educate แผงก็ชิ้นส่วนค่อนข้างใหญ่ ชิ้นส่วนใหญ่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 มากใหญ่มากชิ้นส่วน ดูจากหน้าอก หน้าอกก็คือแบบโคตรใหญ่ โล่นี่แบบ โล่มหึมามาก จุดเด่นของตัวนี้ก็คือตัวใหญ่นะครับ New Gundam ในเรื่องมันตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่มี fin funnel นี่แหละ คือเรื่องน่าเสียดาย ต่อไปก็ เอช จี ละ เอช จี เป็น เอช จี หนึ่งร้อยสิบสี่ อันนี้ผมอ่านไม่ได้ แต่ว่าอันนี้มันอ่านชื่อว่า ชวาบีคัสตอมนะครับ ไซคิวชวาบีคัสตอม อืม ไซคิวชวาบีคัสตอมอันนี้ อันนี้ก็แบบเป็นท่า action นะ ซึ่งอาวุธแถมให้เยอะอยู่นะ แล้วก็ action เท่ด้วยอันนี้ ไอพ่นเต็มตัว เป็นรุ่นสู้บนอวกาศนั่นเอง ศูนย์สี่สี่นะ ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันเกม มันไม่มีเนี่ย มันไม่มีเนเมะ เสียงแหบ อันนี้ก็เป็นหุ่นที่แม็กคิลิสขับนะ เป็นเกสของแม็กคิลิส ชื่อเกสชวาบีนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นเกสตัวแรกนะครับ เกสธรรมดา ก็คือเอาสองตัวนี้เนี่ยมารวมโมใหม่ให้เป็น เปลี่ยนโมเก่าให้เป็นโมใหม่ ก็คือเป็นกลายเป็นไซคิวชวาบีคัสตอมตัวนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูข้างใน ข้างในก็แบบ อย่างนี้นะครับ ชิ้นส่วนมันจะแบบดำๆน้ำตาลดำๆน้ำตาลน้ำตาลเขียวๆนะเหมือนทหาร นี่ อาวุธก็ให้เยอะ มีมีปืน มีขวาน มีอะไรให้ อ่า ก็ถึงสองชิ้นสุดท้ายซึ่งเป็นของแบบ ดูนี่ก่อน อันนี้เป็นงาน แซด ดี Toy นะครับ เป็นอุลตร้าแมนสูตรแจ็ค นี่นะหลังกล่อง กล่องใหญ่ กล่องใหญ่มาก กล่อง กล่องโคตรหนา นี่เป็น Action Jack แล้วก็ของที่แถมมาเป็น เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็ก อืม ให้ดู detail สวยอยู่นะ แจ็คสวยตัว สวย โคตร โคตรเท่ เดี๋ยววางไว้นี่ มันเขียนอยู่แจ็คนะ J A C K อ่า มาถึงอันนี้ อันนี้แหละ ที่เด็ด ที่เด็ด ที่เด็ดของวันนี้ครับ The Gundam Base นะครับ ของจาก The Gundam Base เป็น อันนี้มีบอกป้ายด้วยนะ ว่าเปิด สิบโมงถึงสี่ทุ่ม อันนี้ก็มีสัญลักษณ์บันได เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูถุงก่อน gundam ไอ้กันพา เออ อันนี้ก็เป็นกล่อง อันนี้มันเป็นลายถุงนะ เป็น ซาคุกับปู่นะ แต่อันนี้ ไม่รู้ว่าขีดอะไร อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ขีดอะไรไม่รู้ อันนี้ แต่จำได้ว่ามาจาก Thunderbolt นะ น่าจะใช่ ซึ่งแบบของข้างในก็ มาดูของข้างในกัน นี่ เอ๊ะ หัน หันหน้าแบบนี้ดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ก็คือ limited item The Gundam Base limited item นั่นเอง สวยจัดจัดสวยโคตรโคตร เป็น Core Gundam and Core Gundam ทู and A Lush Core Gundam ชื่อโคตรยาว มันมีสามตัวในกล่องเดียวนะครับ ซึ่งเขาจะบอกว่าเอาไปเกาะอะไรไปเล่นกับอันนี้ได้ จากภาค Build Metaverse ซึ่งสามสีนี้เนี่ยสามตัวนี้เนี่ย ให้ดู มันจะมีสามตัวนี้ในกล่องให้เลย ซึ่งสามตัวนี้เนี่ยมัน อ่า สามตัวนี้เนี่ยมันไม่มีในการ์ตูนนะ คือตัวนี้กับตัวนี้ คือสามตัวนี้มันอยู่ในการ์ตูนแต่สีนี้ไม่มี อ่า ก็แบบบอกนะว่าแบบสามารถเอาของมาเล่นกับนี้ได้ ซึ่งเป็นเกาะของที่ จุดเด่นของภาคนี้นะ กล่อง กล่องอย่างหนาเลยนะ กล่องหนามาก อ่านี่ แล้วก็ของที่มาจาก Gundam Base เนี่ยต้องมีแบบ อะไรยื่นๆออกมาจากตรงนี้แล้วก็แบบมี พันสี่ร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ เป็น limited item อันนี้ก็จะบอก รายละเอียดของ The Gundam Base ด้วยว่าแบบมาจากญี่ปุ่นที่โยโกฮาม่านะครับ อันนี้เป็น ยูนิคอร์นจากโยโกฮาม่านะ จริงๆผมไปกรุงเทพมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาแล้วแต่เพิ่งมาถ่าย ปลายเอ่อปลายเดือนจะจบจะจะหมดเดือนละ ดูข้างในกล่อง อ่านี่น่าจะเป็นชิ้นส่วนของ คอ gundam มาร์คหนึ่งนะ ซึ่งสีโคตรสวยนะสีเป็นสีแบบดำเงาดำแบบดำเงาเลยอ่ะ อ่านี่ก็ เป็นเกราะเคลียร์ใสนะซึ่งแบบหาจากกล่องอื่นไม่ได้นะต้องหาจากกล่องนี้เป็นเกราะเคลียร์ใส คือแบบสวยแต่ว่ามันต้องหาชิ้นส่วน Earth ทรีมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูข้างในข้างในของ แผงมันโคตรหนานี่ อันนี้เป็นสีแบบสีดำเทาสีซึ่งสีสวยสีสวยนะสีสวย นี่มียานคอมีชิ้นส่วนของอารุช แผงเยอะเป็นสิบแผงอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสิบแผงได้ นี่ อ่าเดี๋ยวรีวิวแยกคลิปกันเนาะแบบตัวนี้หนึ่งเทปตัวนี้หนึ่งเทปแล้วก็ตัวนี้หนึ่งเทปอ่าเดี๋ยวรีวิวแยกคลิปกัน เออ อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการโชว์ของใน ช่วงนี้นะว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับก็มีประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะเดี๋ยวผมจะรีวิว หลายอย่างเลยหลายอย่าง หลายอย่างเลย สวัสดีครับบ๊ายบายติดตามช่อง Infinity Toy ไว้แล้วก็คุณจะเจอคลิปรีวิวของเจ๋งๆแบบนี้นะครับ